ดีจ้า มีอะไรจะบอก OS มีสติกเกอร์ในไลน์แล้วนะ ดาวน์โหลดง่ายๆ Mr. OS Real Gamer ไง มีลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างด้วย จบปะ สวัสดีชาว Online Station ทุกคนครับ กลับมาพบกับผมเชมคุงอีกเช่นเดิมกับรายการ Future Gamer Top of the Week รายการจัดอันดับสุดมันสำหรับคอเกมโดยเฉพาะครับสำหรับเทปนี้นะครับผมจะขอพูดถึง 5 เกมยอดเยี่ยม ซึ่งยอดเยี่ยมเสียจนทำให้ภาคอื่นในซีรีส์เดียวกันนั้นดูแย่ไปเลย ซึ่งเกมอย่างนี้มีอยู่จริงนะครับโดยการสร้างวิดีโอเกมนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับยิ่งการสร้างเกมฮิตที่ประสบความสำเร็จระดับโลก ยิ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเข้าไปใหญ่ครับแต่บางครั้งครับก็มีเกมในซีรีส์บางเกมประสบความสำเร็จอย่างสูงจนถูกตั้งให้เป็นมาตรฐานใหม่ของวงการณตอนนั้น แต่บางครั้งครับเกมดังกล่าวกลับถูกสร้างออกมาได้ยอดเยี่ยมจนทำให้เกมในตระกูลเดียวกันภาคหลังๆที่ตามออกมานั้นไม่อาจขึ้นไปเทียบขั้นได้สำเร็จครับจะมีเกมอะไรกันบ้างเรามาดูกันเลยดีกว่าครับผม อันดับที่ 5 Silent Hill 2 สุดยอดเกมแนวสยองขวัญจิตวิทยาที่ครั้งหนึ่งเคยถือครองตำแหน่งเกมสยองขวัญที่ดีที่สุดบนโลก แน่นอนว่าถ้าหากมองย้อนกลับไปในเส้นทางของเกม Silent Hill เราจะได้เห็นเกมดีๆมากมายจากพ่วงชื่อนี้ถูกสร้างออกมา จนกระทั่งโคนามิปั๊มเกมเช่นนี้ออกมาขายอย่างต่อเนื่องจนมาตรฐานของเกมนั้นค่อยๆ ลดลง จนกลายเป็นเกมตู้ปาจิงโกะที่แฟนๆสาปส่งกันทุกวันนี้โอ้ยเห็นแล้วตลก ครั้งหนึ่งครับ Silent Hill ภาค 2 เคยตั้งมาตรฐานใหม่ให้กับเกมแนวสยองขวัญเอาไว้ ด้วยการเปลี่ยนแปลงแนวทางความสยองของเกมยุคนั้นจากภาพปีศาจสุดน่ากลัว หรือสภาพศพสุดเละมาเป็นความกลัวที่เกิดขึ้นจากจิตใจของผู้เล่นแทน หลายคนยังประทับใจกับเรื่องราวของพระเอกเจมส์ซันเดอร์แลนด์กับการตามหาภรรยาในเมืองหมอกสุดสยอง แม้ในเกมจะมีฉากผีตุ้งแช่อยู่ 2-3 อัน แต่ส่วนใหญ่แล้วความสยองในเกมนั้นเกิดขึ้นจากความไม่แน่ใจในหัวของผู้เล่นเอง Silent Hill 2 นั้นนับเป็นจุดสูงสุดของเกมแนวนี้ครับ ทุกส่วนของเกมนั้นสมบูรณ์แบบและเกมภาคหลังๆที่ตามออกมานั้นครับก็ไม่สามารถเอาชนะมาตรฐานอันสูงลิ่วที่ Silent Hill 2 ตั้งเอาไว้ได้ ก่อนที่ทุกวันนี้โคนามิจะตัดสินใจทิ้งชื่อนี้ให้ถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลาและกลายเป็นตำนานครับ อันดับที่ 4 Dark Souls ถึงแม้ว่า Dark Souls ภาคที่ 3 นั้นจะเพิ่งออกวางจำหน่ายไปได้ไม่นาน และก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีมีคะแนนที่ท่วมท้น แต่เชื่อเถอะครับว่าถ้าหากไปถามแฟนๆของเกมตระกูลนี้ว่าตัวเกมภาคไหนที่ยอดเยี่ยมมากที่สุด ผมเชื่อได้เลย 100% ครับว่าแฟนตระกูลโซทุกคนล้วนแล้วแต่จะพร้อมใจกันตอบว่า Dark Souls ภาคแรกคือที่สุดของที่สุดแล้ว และนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่คุณฮิเดตากะมิยาสกิ ผู้สร้างเกมตระกูลนี้ตัดสินใจปิดตำนานเกม Dark Souls เอาไว้ที่ภาค 3 เพราะถ้าหากมีการสร้างเกมนี้ออกมาเรื่อยๆ มันก็จะเป็นการไปหยุดเสน่ห์ของเกมในซีรีส์นี้ที่น่าจะต้องหมองมัวไปในที่สุด คงจะเป็นการยากที่จะหาอะไรมาเทียบความรู้สึกของการได้สัมผัสเกม Dark Souls เป็นครั้งแรกครับ ในโลกของเกมที่ทั้งงดงามและเต็มเปี่ยมไปด้วยความสยอง การค่อยๆเดินสำรวจเส้นทางในโลกที่เชื่อมต่อกันและถูกออกแบบมาอย่างดี การค่อยๆพัฒนาฝีมือตนเองไปพร้อมกับการตายแล้วตายอีก แน่นอนว่า Souls ภาคหลังๆ นั้นอาจจะมีภาพที่สวยงาม และมีระบบการเล่นที่ถูกปรับปรุงขึ้นมาตามยุคสมัย แต่การออกแบบในเรื่องของฉาก สภาพแวดล้อมและเหล่าบอสของ Dark Souls ภาคแรกนั้นก็ยังไม่มีเกมไหนในตระกูลเดียวกันเอาชนะลงได้เลยครับ อันดับที่ 3 Assassin's Creed 2 ขณะที่ตัวเกมภาคแรกนั้นถือเป็นการเปิดก้าวใหม่ของวงการเกม ด้วยภาพสุดสวย โลกอันกว้างใหญ่ NPC จำนวนมาก และเนื้อเรื่องระดับมหากาพย์แต่กลับเป็น Assassin's Creed 2 ที่ย้ำหมุดเกมตระกูลมือสังหารลงในหน้าประวัติศาสตร์วงการเกม และส่งผลให้มีภาคต่อนับโหลตามออกมา มันจะเยอะไปไหนไม่รู้ ความสำเร็จของ Assassin's Creed 2 นั้นถีบให้ Ubisoft ผลักดันเกมนี้จนถึงขีดสุด ทั้งกลายเป็นเกมการ์ด เกมกระดาน เกมมือถือ และเกมภาคแยกต่างๆ นานา Assassin's Creed ภาคที่ 2 นี้นะครับ พาเราไปรู้จักกับ Ezio พระเอกในดวงใจของเกมเมอร์ เราจะได้ตามติดชีวิตของเขาตั้งแต่ช่วงวัยรุ่น สู่การถูกทรยศหักหลัง การตามล้างแค้นผู้สังหารครอบครัว ก่อนจะกลายเป็นมือสังหารในตำนาน การเล่าเรื่องของ Assassin's Creed ภาคนี้นะครับถือเป็นช่วงที่ดีที่สุดของซีรีส์นี้ และภาคต่อๆมาก็ถูกยืดขยาย แก้ไขจนเนื้อเรื่องหลักเนื้อเรื่องรองหลุดโลกไปไกลแสนไกล ขณะที่ตัวเอกภาคหลังๆนั้นนะฮะก็ขาดเสน่ห์ที่ทำให้ Ezio เป็นที่รักของเกมเมอร์ทุกคน จนทุกวันนี้ Assassin's Creed ภาคหลักออกมาจนถึงภาค Syndicate ก็ยังไม่มีตัวเอกคนไหนน่าสนใจเท่า Ezio ก็คงต้องรอดูกันต่อไปครับว่า Ubisoft จะแก้มือใน Assassin's Creed ภาคใหม่ในปีหน้าได้สำเร็จหรือเปล่า อันดับที่ 2 Far Cry 3 ขณะที่ Far Cry 2 ถือเป็นก้าวแรกในทิศทางใหม่ของเกมตระกูล Far Cry และตัวเกมก็เต็มไปด้วยไอเดียน่าสนใจหลายอัน อย่างเช่นปืนพังและติดขัดได้ระหว่างยิง ตามมาด้วยแผนที่ซึ่งผู้เล่นต้องกางออกมาดูเอง และนอกจากนี้ยังมีความเป็น Open World แต่เมื่อ Far Cry ภาคที่ 3 ออกวางจำหน่ายด้วยภาพงดงามสีสันสดใส บรรยากาศหมู่เกาะแดนสวรรค์ และตัวร้ายในตำนานนามว่าวาสก็ไม่น่าแปลกใจที่ Far Cry 2 ภาคแรกจะถูกลืมไปโดยทันที และภาคที่ 3 ก็กลายเป็นสูตรสำเร็จที่ Ubisoft ใช้สร้าง Far Cry ภาคอื่นๆ ตามหลังกันมา ข้อเสียสำคัญที่สุดของ Far Cry ภาคที่ 4 และ Primal ล่าสุดก็คือทุกอย่างของตัวเกมนั้นเหมือนกับภาคที่ 3 จนมากเกินไป ทั้งระบบการเล่นท่าทางการเคลื่อนไหว เรียกได้ว่าทุกอย่างในเกมภาคหลังๆ นั้นมีเงาของภาค 3 บดบังทาบทับอยู่ สิ่งที่ Ubisoft ต้องกลับไปทำการบ้านให้หนักคือทำอย่างไรให้ Far Cry ภาคหน้านั้นจะรู้สึกแตกต่าง หวังว่า Far Cry ภาคต่อไปจะไม่ไปยิงกันในโลกยุคอนาคต แต่ทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะก็พอนะครับ อันดับที่ 1 Call of Duty Modern Warfare ไม่ว่าทุกวันนี้คุณจะรู้สึกยังไงกับเกมที่มีชื่อว่า Call of Duty แต่ก็คงปฏิเสธไม่ได้ครับว่ามันคือเกมเดินยิงที่ดีมากเกมหนึ่ง ด้วยเนื้อเรื่องสุดล้ำอัดแน่นด้วยฉากเท่ ระบบการเล่นที่เรียบง่าย และโหมด multiplayer ที่ผู้แข็งแกร่งออกไล่เหยียบผู้เล่นที่อ่อนแอกว่าจนจมดิน มันเป็นเกมเดินยิงที่ดีและสนุกในตัวของมันเอง แต่ครั้งหนึ่ง Call of Duty ไม่ใช่แค่เกมที่ดี แต่มันคือเกมที่ยอดเยี่ยม ตั้งแต่เกมแรกของตระกูลที่ใช้สงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นฉากหลัง จนมาถึง Modern Warfare ที่ถูกจัดให้เป็นจุดสูงสุดของเกมตระกูลนี้ โหมดเนื้อเรื่องที่เต็มไปด้วยฉากชวนประทับใจ การบุกโจมตีเรือสินค้าท่ามกลางพายุ การลอบจู่โจมหมู่บ้านกลางดึก หรือด่านซุ่มยิงในตำนาน ตลอดจนการบังคับเครื่องบิน AC-130 ในฉาก Death from Above หรือบทเปิดที่ตรึงตราหลายๆ คนใน No Russian แม้เกมภาคต่อมาจะพยายามเพิ่มระบบใหม่ๆ โดยเฉพาะในโหมด multiplayer หรือพยายามจะเพิ่มฉากระเบิดภูเขาเผากระท่อมมากขึ้นเรื่อยๆ ในโหมดเนื้อเรื่อง แต่ Modern Warfare นั้นก็ยังเป็นจุดสูงสุดของซีรีส์นี้เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง และชื่อ Call of Duty ก็ดูเหมือนจะสูญเสียมนต์ขลังมากขึ้นเรื่อยๆ ตามกาลเวลาที่ผ่านมา และภาคล่าสุดนี้ครับกับ Infinite War ที่โดนเหล่าเกมเมอร์เข้าไปกด dislike คลิป trailer ใน YouTube กันจนขึ้น top 10 คลิปที่โดน dislike มากที่สุด สาเหตุนี้ก็เพราะว่าทางผู้จัดจำหน่ายนั้นได้พ่วงเอา Modern Warfare ภาค Remaster มาขายพ่วงกับเกมภาคนี้ด้วย โดยการไม่ขายแยก นั่นทำให้ dislike มากขึ้นอย่างนี้ ผมเองก็คนหนึ่งที่เป็นคนกด dislike ยอมรับเลยครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ 5 เกมสุดยอดเยี่ยมเสียจนทำให้ภาคอื่นในซีรีส์นั้นดูแย่ แล้วพบกันใหม่วันอังคารหน้าเวลา 1 ทุ่มตรงในช่อง Online Station ของเรานะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ Future Gamer Magazine กันด้วย กด Subscribe ด้วยก็ดีนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีลาก่อย จากเว็บไซต์ที่รวบรวมทุกข่าวสารจนถึงนิตยสารเพื่อเกมเมอร์ตัวจริง และอีกหลากหลายสาระความบันเทิงบน YouTube เราสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่หัวใจ caster และมีบริการสินค้าเพื่อคอเกมตลอด 24 ชั่วโมง นี่คือเครือข่ายคนเล่นเกมที่ใหญ่ที่สุด เราคือ Online Station